ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนเต็มที่เลยวันนี้เคลียร์นะไอ้ยิวคนเดียว อย่าให้ยิวคนเดียวเลยวันนี้เคลียร์นะ
อาจารย์รับจบเลยอ่ะ
วันนี้ไอ้ยิวไอ้ยิวรับกันเลย
เฮ้ยพี่ทีมตรงนู้นไม่สวยกว่าเหรอมันข้างหน้าเลยไม่ใช่เหรอ นั่นน่ะฝั่งนู้นมันข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
ก็คือเราจะมาเรียกร้องสิทธิให้เพื่อนเราครับที่โดนจับไปขังโดยที่ไม่มีความเป็นธรรมครับ คือ การที่คนที่เห็นต่างออกมาเรียกร้องเนี่ยมันไม่สมควรที่จะ ต้องโดนทิ้งให้โดดเดี่ยวและโดนจับไปเนี่ยครับถ้าถ้าคุณคิดว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เสรีทุกคนต้องสามารถออกความคิดเห็นได้ครับมันไม่ใช่ว่าใครพูดกระทบหน่อยคุณก็เอาไปขัง ใครพูดไม่เข้าหูหน่อยคุณก็จับไป ขนาดสสยังโดนเลยแล้วคนธรรมดาอย่างอย่างอย่างพวกเพื่อนเราเนี่ยจะเป็นยังไงอ่ะ
แล้วตอนที่เพื่อนโดนเนี่ยกี่วันแล้วครับ
ก็ประมาณตั้งแต่ตอนนี้ที่เท่าไหร่ อาทิตย์กว่า อาทิตย์กว่าแล้วครับตอนนี้ คือแล้วก็ไม่ไม่มีการ ไม่มีสำนวนไปด้วยว่าคือการฝากขังเนี่ยเราไม่รู้ด้วยว่าสำนวนเขาเขียนไปยังไงบ้างตอนเนี้ย แล้วก็คือเขายังไม่สรุปไม่ได้ว่าคดีเขาเนี่ยคือเขาโดนอะไรบ้าง แล้วการยื่นประกันเหตุผลอะไรถึงไม่ให้ประกันตัว ก็ประมาณนี้ครับคือผมไม่อยากให้เราทุกคนเนี่ยต้องทิ้งเพื่อนเราไว้ข้างหลังไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะมีแฝงหรือไม่มีแฝงก็ตามไม่มีใครควรโดนทิ้งไว้ข้างหลังครับ
กิจกรรมในวันนี้ครับหวังอะไรครับ
คาดหวังอะไรผมอยากให้ผู้ใหญ่ที่อยู่บนสภาเนี่ยที่พอมีอำนาจเนี่ยอยากให้เขามารับฟังเราบ้างไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องเป็นฝั่งพวกเรา แต่ขอให้คุณในเมื่อคุณเป็นผู้แทนน่ะ หรือคุณเป็นผู้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาหน่วยชาติเนี่ย คุณสอบมาได้ที่หนึ่งใช่ไหม โรงเรียนนายร้อยอ่ะคุณก็ต้องมีสามัญสำนึกพอดิ ว่าคุณควรจะจับหรือไม่จับไม่ใช่เหมือนคดีที่ไหนอ่ะโดนคดีอื้ออึงบ้างมีไหมล่ะคดีที่ไหนเกิดมาเนี่ย กี่อายุกันเท่าไหร่แล้วเนี่ยเคยเจอไหมคดีอื้ออึง มันคิดจะพูดอะไรมันก็พูดกันคิดว่ากฎหมายอยู่ในมือคุณจะทำอะไรก็ได้เหรอ
แล้วถ้าเกิดวันนี้ในกรณีที่เพื่อนยังไม่ได้ออกมาเนี่ยครับยังทำกิจกรรมต่อเนื่องเปล่า
ต่อเรื่อยๆครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมในเชิงสันติครับคือเราจะไม่ไปก่อความวุ่นวายเรา เราไปคนละครึ่งเขาขอเราตรงไหนเราก็ให้ได้เราก็ขอในสิทธิที่เราจะจะเรียกร้องสิทธิให้เพื่อนเราครับเราจะไม่ไปก่อความวุ่นวาย
ครับศาลและผู้มีอำนาจทั้งหลาย จงเห็นราษฎรเป็นประชาชนน่ะเขาเขาไม่มีไม่มีแม้แต่จะอดอยากกันแล้วตอนนี้ทุกวันนี้อดอยากปากแห้งกันหมดแล้วแต่คุณก็ยังทำตามหน้าที่ของคุณแบบ ไม่สนใจอะไรเลยฝากถึงว่ากรุณาทำหน้าที่ของพวกคุณน่ะให้มัน สมกับที่ตำแหน่งของคุณด้วยครับ
พี่เชนกล้องพี่เล็กไหน ของลาเป็นข่าวประจานเรื่องข่าวโลกี ลุงสมชายกับป้าสมจิต ก็เลยหงุดหงิดไม่รู้จะทำไงดี เพราะแต่ละคนวุ่นวายทั้งปีแก้ไม่ได้แล้วสิป้าสมจิตลุงสมชาย ป้าสมจิตเป็นผีบ้าไปแล้ว เป็นครอบครัวยอดฮิต เรื่องราวสุกิจ